สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้พาทุกท่าน ชมบรรยากาศถนนเข้าเมืองสระแก้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเขาเรียกว่าเวลาโพเพเนาะหกโมงยี่สิบนะครับสองข้างทางนี้ก็จะมีต้นไม้สีเหลืองสวยงามมากเลยนะครับ รถก็จะไม่ค่อยพลุกพล่านเท่าไหร่นะครับ รถไม่ค่อยเยอะเนาะสองทุ่มก็เงียบกริบแล้วครับผม ต่างคนต่างอยู่บ้านของตัวเองละ ไม่มีแขกไปใครมาละเนาะสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังโอเคยังถือว่าโอเคครับ ตอนนี้กำลังจะเข้าเมืองนะครับ ฝนเพิ่งจะตกไป ฝนเพิ่งตกไป อากาศเย็นสบายเลยครับ มีรถตู้จอดเสียหรือเปล่าครับเนี่ย น่าจะใช่เนาะซ้ายมือกับขวามือของผมนี่ก็จะเป็นค่ายทหารนะครับ ทั้งสองทั้งสองข้างทางเลยนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ เป็นจะเป็นค่ายทหารนะครับ ผมจำค่ายไพลีอะไรสักอย่างนะผมจำไม่ได้เนาะสระแก้วนี่มีค่ายทหารอยู่โอ้หลายค่ายครับ เยอะเยอะเนาะนี่ครับ อันนี้คือถนนหนทางที่จะเข้าเมืองสระแก้วนะครับกำลังจะเข้าไปในเมืองเดินทางเข้าไปในเมืองครับ บรรยากาศวันนี้ก็ถือว่าดีนะครับผมขี่รถไปเรื่อยๆเนาะไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆเดินทางเข้าเมืองจะไปหาซื้อของนะครับ ก็ถือว่ารถไม่เยอะ วันนี้เป็นวันเสาร์แต่ถ้าเป็นเมื่อวานวันศุกร์รถจะเยอะหน่อยนะครับ พอดีมีปั่นเสียหมอบจะกินเลนเข้ามาก็ต้องบีบแตรให้สัญญาณก่อนนะครับ เพราะอันตรายนะครับเนาะโอเคครับผมไปแล้วครับ เดินทางกันต่อครับผมอ่าขวามือของผมนะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรหอสมุดกับศูนย์การศึกษานะครับ นี่จะเป็นศูนย์การศึกษาสระแก้วนะครับ ถัดมาก็จะเป็นสวนสาธารณะนะครับ เลยจากสวนสาธารณะไปก็จะเป็นศาลหลักเมืองนะครับศาลหลักเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับ อยู่ข้างหน้านี้เองครับผม เดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนก็จะมีงานประจำปีนะครับ เขาจะมีงานใหญ่โตเลยนะครับ ปีที่แล้วก็เอาหมอลำวงใหญ่นะครับ มา ปีนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีหมอลำวงใหญ่อีกหรือเปล่านะครับ ก็น่าจะมีแหละครับเนาะปีที่แล้วพบกับหมอลำวงใหญ่ ปีนี้ก็น่าจะมีหมอลำวงใหญ่เหมือนกันเนาะโอเคครับผม ก็คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่ครับ สวัสดีครับ